นี่ต้มจืดของเรานะคะ ผักก็พร้อมแล้ว ผักใส่3อย่างค่ะ ขึ้นช่ายต้นหอม แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย แล้วก็วุ้นเส้น เต้าหู้ไข่ น้ำเราก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่เต้าหู้เข้าไปได้เลยค่ะ กับวุ้นเส้นนะคะ